มีนตราอินทิราปล่อยเพลงอกหักแต่สวนทางชีวิตจริงสิ้นเชิง สาวสวยหน้าลูกทุ่งหัวใจอีสานมีนตราอินทิรา ปีนี้เธอปล่อยซิงเกิลออกมารัวๆให้แฟนๆได้รับชมรับฟัง ล่าสุดปล่อยซิงเกิลที่ 3 อยากฟังว่าบ่เป็นหยังแม่นบ่มาพร้อมน้ำเสียงเอกลักษณ์สะกดหูคนฟังเช่นเดิม ดูท่าเหมือนจะเป็นเจ้าแม่เพลงเศร้าเคล้าน้ำตา เพราะมีนตราปล่อยซิงเกิลล้วนแล้วแต่เป็นเพลงอกหักรักคุดทั้งสิ้นสวนกระแสชีวิตจริงที่หัวใจกำลังหวานแหววฉาบสีชมพูขั้นสุดกับหนุ่มเน็กนฤพลนักร้องร่วมค่าย ซึ่งเพลงอยากฟังว่าบ่เป็นอย่างแม่นบ่ได้อาจารย์วสุห้าวหารร่วมแต่งเนื้อร้องและทำนอง ซึ่งเพลงนี้เรียบเรียงโดยอาจารย์พนาณวงศ์วัน ซึ่งมีนตราอินทิราเผยว่า คือเพลงนี้เหมือนจะง่ายแต่เอาจริงๆแล้วไม่ง่ายเลยค่ะ เป็นอีกเพลงที่มีนใช้สมาธิค่อนข้างสูงในการอัดเสียงรวมไปถึงวันถ่าย MV ด้วยหลายๆคนคงได้ชม MV และบรรยากาศแล้วว่าใน MV นั้นอาจจะดูหม่นๆเข้ากับอารมณ์เพลงอย่างเต็มที่ ซึ่งมีนตราก็อยากให้ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้กับมีนตราด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้รับชมมิวสิกวิดีโออยากฟังว่าบอกเป็นอย่างแม่นบอเข้าไปรับชมรับฟังกันได้ที่ช่อง YouTube Grammy Gold Official ชมอีกเรื่อยๆก็ได้นะคะ ถ้าเกิดใครที่ดูแล้ว และที่สำคัญมีนตราขอขอบคุณทุกๆคนค่ะเรียกว่ามีนตราเป็นลูกทุ่งสาวที่ perfect จริงๆ ทั้งสวยเสียงดีเซ็กซี่ และก็หัวใจสีชมพูด้วยครับ ในวันนี้ข่าวปนีขอลาไปก่อนที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ข่าวปนีกันด้วยนะครับ แล้วข่าวปนีจะมีข่าวใหม่ๆ จากวงการบันเทิงลูกทุ่งไทยมาอัปเดตสู่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังอยู่เสมอ ในวันนี้สวัสดีครับ